ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเขมจิราก่อนเลย
ครับผม
อ๋อเข็มจา
ตอนนี้ก็คิว 17 แล้ว ก็กำลังแบบ
ใช่ครับ
เร่งถ่ายอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังเข้มข้นเลยครับ
ใช่ฮะ
เพราะว่า
ใช่กำลังเดือดเลย
โหแต่ละคิวคือแบบหนักหน่วงมากครับ แบบวันหนึ่งเนี่ยถ่ายได้ เอาจริงๆนะ บางวันซีนใหญ่ถ่ายได้ซีนเดียวก็มี
ใช่แบบ production เรายิ่งใหญ่มากจริงๆฮะแบบอยากให้ทุกคนได้
ครับคือ
เหลือเยอะไหมนี่ครึ่งทางยังครึ่งทางยัง
ดูแล้วอะ
โอ้ยังไม่ครึ่งนะครับ
ยังเลยครับน่า
ยังไม่ครึ่ง
จะตอนนี้ประมาณ1/4ฮะ
จริงเหรอแต่ก็จะ on แล้วนะ
อาจจะ ใกล้ใกล้แล้วเหรอ
ก็จะ on แล้วนะ
จะ on แล้ว
จะ on เร็วๆนี้แต่ว่าก็ไม่เร็วขนาดนั้นแต่ก็เร็วอยู่
ก็จะ on <laughs> อาใช่แต่ก็แบบว่ามีหลายอารมณ์มากที่เราเข้าจากที่เราเข้าซีนมาก็มีทั้งแบบความน่ากลัวมีความ comedy แต่ถามเรื่องน่ากลัวเนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัวจริง
มากจริงๆต้องบอกเลยว่าผีของเราเนี่ยอุ้ยพูดได้ไหมเนี่ย
<chuckles>
ผีของเราน่ากลัวมากๆจริงๆฮะ
เฟิร์สกลัวผีไม่ใช่เหรอ
ผมโอ้ยผมสู้ผีได้แล้วครับตอนนี้
โอ้โ
เอ้ย
เพราะว่าผมแบบนี่ผมเรียนมาจากพ่อครูพ่อครูแบบ
ฮ อา
สั่งสอนผมมาอย่างดีให้แบบเป่าคาถาทีนึงนี่คือไล่ผีไปเลย
ครับ
สักคาถาไหม
ฮะ
กระดาษได้ไหม
แต่โดนปรับนะ
โอ้ย
โดนปรับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นี่ต้องรอดูในเรื่อง
ครับ
มีอะไรที่แบบเป็นซีนที่แบบยากๆแล้วผ่านไปแล้วว่า
อะไรที่ยากๆเหรอครับ จริงๆน่าจะเป็นซีนที่เติ้ลน่ะมีซีนที่ได้เข้ากับพี่ๆนักแสดงท่านอื่นที่เป็นแบบว่า เป็นตัวนักแสดงในเรื่องเป็นพี่ๆนักแสดงในเรื่องที่เขาแบบมากประสบการณ์แล้วเราต้องไปเล่นกับเขาอย่างเงี้ยครับแล้วคือเขาอะเล่นกันแบบ
อืม อืม
เก่งมากคือเขาแต่ละแบบ dialogue ที่เขาส่งอารมณ์อะไรเงี้ยแล้วเราเล่นกับผีด้วยหมายถึงว่ามีซีนที่เข้ากับผี
ซีนนั้นมีทั้งผีด้วยแล้วก็มีทั้งแบบ
โอ้มีทั้งแรกมีทั้งคนที่เป็นแบบเป็นรุ่นอาจารย์เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โฮจริงเขาแบบแต่ละคน
อืมรู้อาจารย์ น่าแต่เขาเล่นเก่งจริงครับ
ครับแล้วเราก็แบบ เราใหม่ด้วยอย่างเงี้ยเราพอเราไปเล่นกับเขามันก็แบบคือเราก็เกร็งไปด้วยแต่ว่าเขาก็ทำให้เราไม่เกร็ง
ผ่านไปได้ด้วยดี
ผ่านไปได้ด้วยดีใช่ๆเข้ากับ
เข้ากับน้องยังเข้า
เข้ากันบ่อยแหละครับ
น้องเข้าบ่อยครับ <chuckles> เข้าบ่อยครับบ่อย
ใช่ครับ
เราอ่ะ
โอ้
มีไหมมี
จริงๆอ่ะซีน
ซีนที่เราอยาก spoil มากๆเลย
นี้ยากใช่ไหม โอ้ยจริงๆอ่ะอยาก spoil ซีนนี้มากเลยเพิ่งไปถ่ายมาแบบ
อุ๊ยไม่ได้ๆๆ
มันเป็นซีนแบบว่าบนรถบัสนะครับ
อุ๊ย
ได้ไหม
พอแล้วแค่นี้พอแล้วเออ
ได้ เออผมดูแบบดูคือดูภาพคือแบบภาพสวยมากจริงๆครับ
อืม
อยากให้ทุกคนดูแล้วซีนนี้คือเป็นซีนแบบที่แบบผีมาล้อมแบบรถบัสนะ
เฟิร์ส เฟิร์สไม่ได้
เอาละ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได
ไม่แต่พี่เขาเคยถ้าพี่เขาเคยอ่านมันอยู่ในนะในนั้น
้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเฟิร์สอันเนี้ยเขาเปลี่ยนใหม่ไม่ได้
เอาเหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่อยู่
เอาแย่แล้วครับผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนใหม่
โดนแน่
<laughs> อ่ะดีนะ
<chuckles> วันนี้ไม่ได้จริงๆ
ไม่แต่ว่าวันนั้นเห็นพี่ออฟลงแล้วไง
พี่ออฟลงอะไร
ลงรถบัสไง
พี่อ๊อฟลงแค่รถบัส
อ้าวก็ซีนรถบัสอะ
ไม่เฟิ
อ้าว
ร์สเฟิร์ส
เหรอ
เฟิร์ส <laughs> พี่ไม่รู้นะ
ผมว่าพูดได้เพราะแบบเห็นใช่ครับแบบทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามีซีนนี้ครับใช่ใช่แบบเป็นซีนที่แบบ
พอแล้ว <laughs> พอแล้ว
เป็นซีนน่าจะเป็นซีนที่แบบ ที่ถ่ายทั้งวันอะได้ซีนเดียวนั่นแหละครับ
ได้ซีนเดียวเลยเพราะว่ามันยากมากมันมีรถบัสแล้วมันมีอะไรอีกนะลูก
ใช่เพราะว่าแบบถ่ายหลาย cut ถ่ายหลายอะไรอะไรนะครับ
มันมีรถบัสแล้วมีอะไรอีกนะ
มีผี
พอแล้วพอแล้วเฟิร์ส
พอแล้วพอแล้ว
ครับ
พี่อ๊อฟโดนห้องมืดห้องดำแน่
พูดได้อันนี้พูดได้ผมว่าพูดได้
พี่ออฟโทรมาแน่นอน
<laughs>
แน่นอน
พูดไปแล้วไม่เป็นไร
แล้วซีนที่เราเข้าด้วยกันเป็นไงบ้างเป็นซีนน่ากลัวหรือซีนหวานอะไรยังไงละ
เฮ้ยจริงๆมีทั้งซีนน่ากลัวแล้วก็ซีนหวานก็มีนิดนึง
หนึ่งหวานแต่หวานมากซีนนิดเดียวแต่หวานมาก
ไม่หวานมากขนาดนั้นเป็นซีนแบบว่า <laughs> กุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้หวานขนาดนั้น
แล้วเขินไหมเขินไหม
มันก็มีแบบทั้ง feel ที่แบบเรายังไม่รู้จักกันด้วยหรือซีนหลังจากที่เราแบบรู้จักกันแล้วอะไรมันก็มีหลายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย่ใช่
ใช
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอ
รอดูได้เลยครับ
ดูว่าพี่อ๊อฟจะโทรมาไหมคืนนี้
ไม่โท
แต่จริงๆแล้วก็คือตอนนี้เราแบบว่ามุ่งอันนี้แบบ หนักที่สุดแล้วเพราะว่าเขา
<laughs> ครับ
ใช่ใช่ครับ
วางไว้แล้วนะว่าQ3ได้ดู
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เดือนไหนนะ
อืม
น่าจะเดือน
เปิดพอแล้ว
อ้าว อ๋อQ3ครับQ3
<laughs>
Q3แน่นอน
นะแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเดือนไหนครับแต่ว่า
ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดือนไหน
ใช่ใช่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จริง
อ้าวงั้นตอนนี้แสดงว่าเราก็คือโฟกัสที่แบบเขมจิราเลย
ๆตอนนี้ก็โฟกัสเข็มจิรา
ใช่ครับตอนนี้ก็โฟกัสเขมจิราหลักๆเลยครับอย่างอื่นก็มีพวกแบบว่าเรียนร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็
ยังเรียนอยู่อีกใช่ไหมยังไม่ได้มาเหรอ
เรียนบ้างครับ <laughs> เพราะ
คือจริงๆเราก็
แบบฮึบมากเลย
<laughs> วันนี้ลุ้นอยู่ว่าน้องจะพูดอะไร
ไม่เพราะว่าแบบว่าช่วงนี้เราก็แบบมีอีเวนต์ร้องเพลงบ่อยอะไรเงี้ยแบบก็อยากแบบอยากทำออกมาให้ดีด้วยครับแบบ
อืม อืม
นี่ไง
อยากร้องเพลงเพราะๆให้พี่ๆฟัง
ว่าจะถามเรื่องเพลงแต่ว่าต้องพอพูดถึงอีเวนต์ต้องไปอีเวนต์หน่อยละ
ต้องไปอีเวนต์
ครับได้เลยฮะ
อีเวนต์วันวาเลนไทน์ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่วันที่
อ๋อวันที่ไปร้องเพลงเดือนที่แล้วใช่
วันก่อนวาเลนไทน์วันหนึ่ง
เป็นแบบ Pre Valentine ครับใช่ฮะ
ฟรีวาเลนไท น์
วาเลนไทน์ก็อยู่ด้วยกันไหม
วันนี้
วันนั้น อันวันไหนนะฮะ
วันวาเลนไทน์ก็อยู่ด้วยกันไหม
อุ้ยอยู่ไหม
แป๊บนึงนะช่วงเนี้ยเต้นอะเอาจริงจำอะไรไม่ค่อยได้
อ๋อ วันวาเลนไทน์มีถ่ายเข็มครับ
อ๋อมีใคร
ใช่ก็อยู่ด้วยกันใช่ใช่ฮะ
อ๋ออยู่ด้วยกัน
แต่วันก่อนวันวาเลนไทน์
ก็อยู่ครับ
ก็มี moment แบบที่โอ้โห
โอ้ย
ขึ้น feed แบบ
อ๋อ
ทั้งวันทั้งคืนเลยนะมันยังไงคะพี่เติ้ลวันนั้น
ไม่ คือเราตอนแรกเราคิดอยู่ว่าเราจะแบบทำอะไรให้น้องดีอะไรอย่างเงี้ยเราคือปีที่แล้วเราให้เป็นของเนาะปีนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้อะไรที่แบบ ให้เรารู้สึกว่ามันดูเซอร์ไพรส์มันดูแบบมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออวันที่13มันก็เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่า มันก็มีแบบมีพยานอยู่ <laughs> มีพยานเห็นอยู่เนี่ยเราก็เลยอ่ะ จังหวะนั้นละกันพยานเยอะพยานเยอะเราก็ทำเป็นแบบว่าเอ้ย
พยานเยอะนะพยานเยอะนะ
ear เราพังเราไม่ได้ยินเครื่องมอนิ
วางแผนแล้ว
วางแผนแล้วคิดไว้แล้ว
โอ้แต่เนียนมากนะอันนั้นอะ
จริงเหรอ
จริงไม่รู้เลยจริงๆครับ
แต่เขาวางแผนเขาบอกหรือยังว่าเขาวางแผน
ไม่หมายถึง
หมายถึง
เขาบอกหรือยังว่า
อ๋อพี่เติ้ลมาบอกทีหลังครับว่าพี่เติ้ลแบบวางแผนไว้แต่ว่าวันนั้นคือไม่รู้จริงๆ <laughs> ไม่รู้ว่า
แล้วพี่เติ้ลเป็นยังไงบ้างกลัวแบบเขาจะจับได้ไหมหรือยังไงหรือว่าได้ดังใจไหม
อุ้ย ไม่คิดเลยว่าเขาจะจับได้เพราะว่าเราเนียนมากเพราะว่าเราวางไว้แล้วว่ามีเพลงหนึ่งที่น้องเขาจะต้องร้องคนเดียวว่าเราบอกน้องเขาแล้วว่าเพลงเนี้ยพี่ร้องไม่ค่อยได้นะน้อง น้องร้องไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ
ใช่
พอน้องร้องน้องโอเคปุ๊บเราก็หาจังหวะนั้นแบบลงเวทีไปน้องก็งงว่าเอ้ยลงไปทำไมแต่สักพักก็กลับมาร้องต่อด้วยความเป็น
อืม อืม ใช่
professional เนาะ
ว่าเราก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบ <laughs> เออว่าแบบก็คิดว่าพี่เติ้ลแบบร้องไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้ผมก็แบบเป็นเพลงที่ผมร้องเป็นพอดีด้วยอะไรเงี้ย
เออใช่ ใช่ เออแล้วพอเราให้
แล้วก็ไม่คิดไงว่าจะ
ไปแล้วเขาเซอร์ไพรส์เราก็ดีใจ
แล้วดอกไม้คือเตรียมไว้หรือว่ายังไง
เราเตรียมไว้ครับคือแต่ว่าเราฝากพี่นัดไว้เราฝากพี่ผู้จัดการไว้ครับใช่
ก็คือตั้งใจว่ามาแน่นอนต้องให้น้องต่อหน้า
ต้องให้เกือบโป๊ะเหมือนกันก็แบบกลัวเหมือนกันนิดนึงเกือบ
มีเกือบด้วยเหรอ
แล้ววันนั้นเรา moment เรายังไงคะที่เห็นเราแบบอึ้งไปนิดนึง
ตอนนั้นก็ช็อกไง <laughs> ตอนนั้นช็อกครับนึกว่าแบบก็พี่เติ้ลกลับมาแล้วเราก็ยังจะร้องต่ออยู่เลยแล้วเราก็แบบว่าเราก็แบบตอนแรกอะเราได้ยินเสียงกรี๊ดไงเราก็แบบเออกรี๊ดพี่เติ้ลกลับมาแล้วหรอหรืออะไรแล้วเราก็หันไปเห็น ตอนแรกพี่เติ้ลเอาไว้ข้างหลังก่อนวะ
ฮะ
ตอนแรกพี่เติ้ลเดินมาแล้วเอาไว้ข้างหลังก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่แบบถืออย่างงี้
เอ้ยพอแบบจูมาเราก็แบบเอา <laughs> ตรงนี้เลยเหรอเงี้ย <laughs> แบบว่ามันแบบคนเยอะ
เขินไหมเขินไหม
โอ้เขินเขินครับจังหวะนั้น
เราให้คะแนนสิ่งที่เขาทำเท่าไหร่
คนเยอะคนเยอะ
โอ้11เลยฮะ
โอ้โห
มันเซอร์ไพรส์จริงๆครับ มันแบบ
แต่ก็ประทับใจ
ประทับใจมากครับ
แล้ววันวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้าง
วันวันก็มีอีกแบบเอามาเหมือนแบบว่าพี่จามุกแบบเอามาถ่ายเบื้องเอามาแบบว่าบอกว่าแบบเอามาเขาเรียกว่าอะไรนะถ่าย
ถ่ายแบบถ่ายลง
เบื้องหลังถ่ายเออถ่ายลงฟิวฟิวเฉยแล้วอยู่ดีก็เอาดอกไม้มา
อะไรอย่างงี้ ใช่เรากับฮาริสก็เตรียมว่าเออเราจะแบบเซอร์ไพรส์น้องให้น้อง
เฉยเลย เราก็แบบ อ้าว
ดอกไม้เป็นยังไงเราได้ถ่ายรูปลงทุกคนเห็นหรือยัง
ดอกไม้ทุกคนเห็นหมดแล้วครับใช่
แล้วมีอะไรที่คนยังไม่เห็นไหมแบบมีแอบให้อะไรหรือเปล่าของขวัญ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีอะไร
แล้ว
ไม่
เฟิร์สให้อะไรพี่เติ้ล วาเลนไทน์
ไม่มี
<laughs> ไม่เพราะว่าทุกวันคือวันวาเลนไทน์อ่ะน้องอยู่กับเราก็พอแล้วใช่ครับ
ให้ใจ
ให้ใจ
ไว้ใจไว้ใจ
ก็เรียกว่าประทับใจ
ประทับใจ
11 เต็ม 10
เต็มเลย12เลยก็ได้ครับ
โอ้โห
บอกเขาหรือยัง ว่าเราประทับใจ
บอกตั้งแต่วันนั้นแล้วครับพี่เติ้ลมันมาถามนะว่าแบบ รู้ไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบชอบไหมก็ชอบมาก
แล้วพี่เติ้ลเป็นไงบ้างพอได้ทำตามแบบตั้งใจแล้ว
ก็รู้สึกโล่งอย่างแรกเลยโล่งคือตอนแรกอะตอนที่ถือขึ้นไปบนเวทีเราแบบจะให้จังหวะไหนดีกลัวน้องหันมาก่อนเงี้ยครับแต่ว่าเราก็เลยตัดสินใจให้แบบจังหวะที่น้องแบบหันหน้าไปอยู่แล้วก็อ่ะจังหวะนั้นแหละก็ให้แล้วพอเราให้เรารู้สึกว่าน้อง happy อะไรเงี้ยเราก็ happy ไปด้วยเพราะเราก็ตั้งใจ
ครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้คือพี่เติ้ลก็คือ จีบหนักอยู่ <laughs> หมายถึงเอาอกเอาใจดูแลน้องอยู่
ไม่ เอาอาจจะดูแลน้องเพราะว่าเราถ่ายด้วยกันบ่อยเราก็ต้องให้กำลังใจกันแบบ
ครับ
เยอะขึ้นเพราะว่าเขมจิราก็แบบถ่ายหนักจริงๆอะไรเงี้ยถ่ายเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
มันอย่างนั้นใช่ไหม
ต้องให้กำลังใจต้องให้กำลังใจ
ใช่ครับช่วงนี้เข็มท่าเยอะครับ
เป็นยังไงดีใจไหมมีคนมาคอยดูแลเราแบบ250%ขนาดนี้
อ๋อดีใจครับดีใจ
250%
เป็นยังไงพี่เติ้ลวันนั้นกับวันนี้ความแบบเพิ่มขึ้น
โอ้ย เอาเพิ่มขึ้นนะ
<chuckles>
แบบว่า เรียกว่าไงแบบ หนักขึ้น หนักแน่นขึ้น
หมายถึงว่าหนักแน่นกับเรา
จะ
กับความรู้สึก
กับ
<chuckles> ครับผม อ่า ประมาณนั้น
ก็เรียกว่าได้ตามที่ตั้งใจว่าจะแบบจับมือกันไปเรื่อยๆ
ได้เราก็ดูแลกันเพราะเราต้องทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันไปอีกนานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
<laughs> เขินนะเราอ่ะ
อ๋อไม่เกิดนะครับอันนี้ปกติ
เขาเรื่องเพลงบ้างดีกว่าเขาเรื่องเพลง
อ่า
อ๋อ
ใกล้ยัง
ใกล้แล้วครับโอ้จริงๆอ่ะผมได้ฟังแต่ว่าแบบ
เพราะว่า
คือจริงๆอะผมได้ฟังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไงแบบที่แบบผมไปอัดมาแล้วครับแต่ว่าอาจจะต้องมีแบบ แก้อีกนิดหน่อยครับก็
เป็นเพลงเดี่ยวของเรา
รออีกนิดนึงเพลงเดียวของเรา
เป็นเพลงเดี่ยวที่ตั้งแต่รางวัลใช่ไหมที่เตรียม
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ป่ะคะ เราน่าจะได้ฟังช่วงไหน
โอ้ยช่วงไหนผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอยากแบบอยากให้ออกมาดีที่สุดนะครับใช่ช่วงนี้ก็แบบอยาก
พอ spoil อะไรได้ไหมว่ามันเป็นเพลงแบบไหนยังไงได้แค่ไหน spoil ได้แค่ไหนอย่าบอกหมดนะลูก spoil พอ
งั้นได้แค่ไหนอะ
เป็นเพลงแนวไหน
เป็นเพลง เป็นเพลงรักครับ
อ่า
เรามีส่วนร่วมอะไรบ้างดีกว่าค่ะ
โอ้ก็มี แบบว่าฟังแบบจริงๆเราก็ไม่ได้แบบ ไม่เราก็ทำไม่เป็นอะเนาะแบบทำพวกดนตรีเราก็ฟังว่าแบบเออเราชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับแล้วก็แบบเนื้อตรงนี้เออแบบเปลี่ยนเป็นคำนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นครับ
มันมีใส่ความเป็นเราใส่ความรู้สึกของเราถึงใครอะไรยังไงลงไปไหม
โอ้จริงๆมีใส่ความเป็นเราเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าใส่อะไร
เดี๋ยวเราฟัง
เอ่อ <chuckles> ครับ <chuckles>
บอยแบนด์ของดูมันดิ
อ่
โอ้ย
จะมีโอกาสมีเราสองคนไหมหรือยังไง
า อุ้ย
อันนี้ก็ไม่ ไม่
แต่จากที่เห็นเงาอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่
ใช่แต่เงาอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่จากที่เห็นเงาไม่ใช่เพราะเราก็ดูเงาเหมือนกันเราก็รู้เอ้ยใครเราท่อง
ใช่ จริงๆตอนนี้ผมก็ยังอยากรู้เหมือนกันครับว่าเป็นใครบ้าง
จริง มันเดาไม่ถูกเลย
แต่บอกแฟนคลับว่าตัดเราสองคนออกได้เลย
ตัดได้เลยตัดได้เพราะเราก็ไม่เรา
แต่ได้เลยฮะ ถ้าเราไม่รู้จริงๆใช่ใช่ใช่
ไม่คุ้นเลยเราไม่คุ้น
เพราะเราออก
เราออกคู่
เราออกอะ
หรอไม่แต่พี่ก็อยากเป็นเหมือนกันนะ boyband เอาดีๆ
อะ
พี่อยากเป็น boyband เหมือนกันนะ
แต่ช่วงนี้แบบพี่เติ้ลแบบเต้นบ่อยมากแบบ
สนิทกับร่างกายแล้ว
เต้น ใช่ครับแต่ช่วงนี้พี่เติ้ลเต้นเก่งขึ้นด้วยก็อาจจะแบบได้เห็นพี่เติ้ลแบบขยับร่างกายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อาราบิกเหรอ
ระหว่างบอยแบนด์กับดูโออยากเป็นแบบไหน
หุย
อ่ะเป็นดูโอ
โน
เพราะว่าแบบหารน้อยไง
เฟิร์ส
<laughs> ไม่ได้
หมายถึงว่าอะไร
เวลาออกงานนะ
ถ้าดูโอสองคนต้องแบ่งยังไงพี่เฟิร์ส ถ้าดูโอสองคนต้องแบ่ง
ดูโอ
เยอะ
ยังไง
ต้องแบ่งก็แค่หารครึ่งครับถ้าแบบ
เออ
เราให้ครึ่งใช่ไหมเราให้ครึ่งได้
ใช้ครึ่งได้ไอพี่เติ้ลเยอะกว่าก็ได้
เออ อุ้ย อันนี้พูดแล้วนะพี่เอาพี่จำนะ
อะ ได้แล้วเดี๋ยวว่าพี่เติ้ลก็เอามาให้ผมหลังไมค์ครับหน้ากล้องแล้วก็แบบให้พี่เติ้ล
อันนี้ถือว่าสบายเหมือนกันนะที่เขาให้แบ่งครึ่งอะ
อ๋อ คือ
เดี๋ยวพี่เติ้ล
ทำไมครับ
70-30ไหมล่ะ
โอ้โห
พี่เติ้ล70
ไม่ใช่ผม70
โอ้พี่ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
อ้าว
ไม่แต่นี้พูดในกรณีที่ถ้าเรามีดูโอไงเราไม่ดูด้วยซ้ำว่าเราจะมีหรือเปล่า
ใช่ถ้ามี ใช่แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่าอยากมีครับอ๋อเพราะว่าจะชอบร้องเพลงกับพี่เติ้ลไง
เออ
ใช่ครับ
เราก็อยากออกเพลงคู่กับเรา
ใช่เราก็อยากออกเพลงคู่กับน้องเหมือนกันครับ
บอกพี่ออฟหน่อยมะ
อะไรนะฮะ
บอกพี่ออฟหน่อยมะ
ได้ไหมครับพี่ฮอปอ๋อ อยากร้องเพลงแบบคู่กับพี่เติ้ลถ้าพี่เติ้ลมาร้องกับผมนี่นะเพราะมากเลยนะครับพี่ฮอป
จริง แต่พี่โทรหาพี่ออฟเลย
นี่เลยเหรอ
เลย
เอาไหม
ได้นะ
เอา
ได้
โชว์ได้แต่พี่ออฟให้หรือเปล่า
โดน
แต่พี่ฮอปให้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ได้อีกเรื่องหนึ่งใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างแบบว่าคือพี่ออฟเข้าใจว่าปีนี้มันแบบซีรีส์ก็เยอะเนาะเขาก็
ฮะ
ครับ
วางแผน musical เขาวางแผนอะไรแบบนี้ละครเวทีอย่างเงี้ย ถ้ามี
โอ้ยถ้ามีโอ
โอ้ยถ้ามี
ฮะ ถ้ามีอะไรนะฮะ
โอกาสนะ
มีโอกาสไหมหรอ
โอกาสก็อยากเล่นมากเลยฮะ
โอ้ยเจ๋ง จริงๆเมื่อวานน่ะเพิ่งไปดูละครเวทีมาครับเรื่องคืน
ครับ
อะไรนะ
เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีใช่ครับ
เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีแล้วเราก็แบบหูชอบมาก
จริงฮะ
ชอบแบบ ตอนแรกก็คาดหวังแหละว่ามันจะออกมาสนุกแต่ว่าสิ่งที่ออกมามันดีกว่าที่เราคาดหวังแล้ว
ใช่ เหมือนแบบว่า ใช่แล้วแบบ เรางงหลายรอบมากว่าแบบเขาทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบนักแสดงแบบ
อืมอืมอืม
ละครเวทีครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกเลยครับใช่ครั้งแรกแล้วพอดูแล้วเราก็รู้สึกว่า
ครั้งแรกเลยเหมือนกันครับ
มันทำให้เรามี passion ในการแสดงมากขึ้นไปอีกครับแล้ว
ใช่ครับ
คือทำให้เราอยากเล่นละครเวทีเลยอ่ะใช่
ใช่เพราะแบบ
ใครก่อนใครก่อน
พี่เติ้ลก่อนก่อนครับพี่เติ้ลก่อนตั้งแต่แรกเลยแบบเข้าโรงไปแบบ
อ่ะ
จริงเหรอผียังไม่มา
ผียังไม่ทันออกมาพี่เติ้ล
ไม่จริงไม่จริง
เลยก่อน
มาเตรียมแล้ว
ไม่เดียว
คุณฟ้องอ่ะ ถ้าผีออกมาเราไม่กลัวแล้ว
ผีออกมา ก็
แต่ว่าพี่ต้องกอดก่อน
เขา ไม่เขากอด
ไอ้ พี่เติ้ลนั่นแหละ พี่เติ้ลกอดก่อน
ไม่แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดีพูดไปเขาก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงคืออะไร
เอา เอา
ใช่ไหมล่ะ
ไอพี่เติ้ลกอดก่อนไง
<laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดู VAR ต้องไปดูภาพย้อนหลัง
มีกล้องวงจรปิดในโรงไหมครับ
โอ้โห
แต่ว่าทุกคนจะจำไว้ว่าพี่เติ้ลกอดก่อนพี่เฟิร์ส
ได้เลยครับ แต่พี่เติ้ลกอดก่อนจริง
อ่ะก่อนอีกเรื่องหนึ่งเราเป็นพรีเซนเตอร์แรกแล้ว
อ่าครับ
ๆ พี่เติ้ลแรก
ไงบ้างคิดว่าทำไมเขาถึงเลือกเรา
โอ๊ย
โอ้ยจริงๆก็ทำไมเขาถึงเลือกเราอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางแซนเดลด้วยขอบคุณทางพี่
อืมใช่
ไม่พี่ๆเขาบอกว่าเราปากสวยกันทั้งคู่
อ่าก็จริงๆก็พี่เขาชมเรา
อ่า ใช่
ก็จริง
<laughs>
<laughs> ปากสวยปากแบบว่าอิ่มอิ่มแบบว่า
อิ่มฟู
อิ่มฟูใช่แล้วทาลิปออกมาก็แบบสวยพี่เขาเลยเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยได้
ใช่ ใช่พี่เติ้ลก็ด้วยพี่เติ้ลก็ปากสวยเหมือนกัน
อืม
ยิ้มสวยด้วย
อื ม
ครับ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่แบบเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์ครับเราก็ใช่เราใช้ทุกวันเลย
จริงๆครับทุกวันนี้ก็ใช้แซนเดลตลอดนะ
ใช่ครับ
อืมใช่
นี่ก็แซนเดล
นี่สีไหนยังไม่หมดก็ไปกดได้นะฮะทุกคนตอนนี้
ล่าสุดนี้แม่พี่กด
เห <laughs> รอ
<laughs> จริง เออครับ
อะไรเดี๋ยวพี่ส่งไป
<laughs> น่าเดี๋ยวต้องถามแม่ก่อนนะแม่กดสีอะไรไปแต่แม่เหมือนกดหลายอันมากเลยครับใช่กดให้แบบเด็กๆด้วยที่แบบที่
สี อืม
อ่ะตัวแรกมาแล้วตัวต่อไปต้องมาแล้วนะ
หุย
โอ้ย
ได้เลยฮะ
ได้เลยได้ทุกผลิตภัณฑ์เลยแบบกันดงกันแดดครีมทาผิวได้หมดเลยครับเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์ได้หมดเลย
ได้เลยฮะ ได้เลยฮะ โอ้ได้เลยฮะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอดู
ครับ
ได้
อ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาถามเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่
ได้ครับได้
ซีรีส์เรื่องใหม่ได้เลยฮะ
ใช้ชีวิตกัน
อ่า <laughs> ไม่เราเป็นตัวละครตัวละครเลยนะ
ยูทูบเบอร์นะฮะ ใช่เป็นตัวละครเล่นเป็นแบบว่าอินทากับชอบคุณครับ
ใช่
ฝากหน่อยค่ะฝากเราสองคนหน่อยเนาะ
ครับผมก็ขอฝากเติ้ลด้วยนะครับแล้วก็น้อง First One ด้วยนะครับก็หลังจากนี้ก็จะ มีเขมจิราต้องรอด on ในปีนี้ครับก็ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายทำกันอยู่ก็ฝากแฟนๆซีรีส์เนาะแฟนๆนิยายทุกคนครับไม่ว่าจะแบบด้อมไหนหรือว่า
ครับ ครับ
ใครก็ตามนะครับฝากติดฝาก support เขมจิราต้องรอดนะครับ
ได้ครับแล้วก็แบบว่าขอฝากแบบทุกๆผลงานเลยนะครับใน
ครับ
ของพวกเราดูมันดิครับผมก็เราสัญญาว่าจะทำออกมาให้ได้ดีที่สุดเลยครับจะตั้งใจ
แล้วก็เพลงด้วยเนาะ
อ๋อฝากเพลงด้วยฮะเพลงก็
หนึ่งท่อนนะ
<laughs> ไม่ได
มันไม่ได้อะสิครับเดี๋ยวโดนว่า
้ อันนี้ ร้องไปพี่ไม่รู้ด้วยเพลงเบิร์ดเอาสิเอาสิ
ไม่ได้ครับเพลงไม่ได้
<laughs> ครับ
เอ้ยแต่ใกล้แล้วจริงๆอยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วเหมือนกันครับ
อยากร้องแล้ว
ไม่แต่ว่า
มันแล่นขึ้นมาในหัวแล้วพอบอกว่าท่อนหนึ่งมันเด้งขึ้นมาเลย
ใช่มัน ทำไมมัน ปากมันแบบ
มันจะไปแล้วอ่ะ
มันจะไปแล้ว
มันจะไปแล้ว
ยังไงเราขยับปากเฉยๆไม่มีเสียงได้ไหม อย่านะ
<laughs>
ไม่เอา
เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าแต่พอ
ใช่ฮะ
ครับ
แต่อ๋อพี่เติ้ลฟังแล้วเหรอ
ฟังแล้วเราไปฟังตอนน้องเขาอัดมา
คนแรก
คนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าเราไปฟังตอนน้องเขาอัดแล้วเราก็
ก็คนแรกแหละแต่คนแรกพร้อมกับพี่ที่อัดให้ด้วย
<laughs>
ต้องมีคนนั้น
ใช่
ต้องมีพอไหมพอไหม
พอเราร้องได้ร้องได้เรา พอร้องตามได้
จริง จริงพี่เติ้ลร้องได้ตั้งแต่ demo แบบได้ฟัง demo แล้วพี่เติ้ลก็เลย
อันนี้ขิงเหรอ
ยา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 
เอาไปเอา
อันนี้ขิงอันนี้ขิง
อันนี้ขิง
อ่ะไม่ขิง
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ